เออทุกคนเป็นห่วงไงเพราะว่าตั้งแต่เรื่องของสุขภาพเรารอบที่แล้วตอนนี้มันดีขึ้นยังไงบ้างลูก
มันก็หายใจโล่งขึ้นหลังจากผ่าตัดใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้มันต้อง
อืม
recover มากๆคุณหมอบอกว่า อย่าทำงานเยอะเดี๋ยวจะเป็นไข้เดี๋ยวจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆการใช้เวลา
เออเออเออ
recover ตัวเองกับแผลที่มันเพิ่งผ่าตัดอะมันต้องแบบเดือนสองเดือนเลย
อืม เออ
ทุกวันนี้หนูก็
เหมือนช่วงนี้ก็รับงานทุกวันนะคะ
เลือดไหลนี่ หนูก็ รับค่ะ
อืม
เขาบอกว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
นอนแหละเรื่องพักผ่อนแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตแบบอย่าหนักเกินไปแล้วก็ฝุ่นเรื่องควันธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม อืม
ถ้าสูดเข้าไปมันก็จะแบบอักเสบได้ติดเชื้อได้อะไรประมาณ
เออ เออ
แล้วแบบนี้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกไหมคะ
นั้น มีอยู่แล้วค่ะคือเหมือนหมอเขาแค่ ทำให้เราหายใจโล่งขึ้นแต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกมัน100%อยู่แล้วใช่
อืม
แสดงว่าต่อจากนี้เราต้องเลือก
เรา
part ของการทำงานที่มันปลอดภัย
อืม ทำงาน
ต้องรักษาใช่ต้องรักษาตัวเองเยอะๆมากๆ
ตอนนี้คุณหมอนัด follow ยังไงบ้าง
ก็หนูต้องไปล้างไซนัสทุกอาทิตย์เลยใช่เพราะว่าต้องเอาเลือดที่ค้างอยู่ออก
เออ อืมอืม
ลำพังแบบล้างจมูกเฉยๆมันก็ไม่หมด
มันต้องกังวลแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับเราทำงานแล้วไม่ค่อยได้ไม่ได้พักแทบจะไม่ได้พักเลยเนี่ยเออ
ค่ะ
อุปสรรคในการทำงานเยอะแค่ไหน
มัน อืม
เยอะมาก
เพราะว่าเห็นแบบว่าเราต้องพักจมูกตลอดเวลา
เยอะเยอะเยอะก็ทำอะไรไม่ได้เลยคุณแม่ก็ต้องสู้ชีวิตมันก็ต้องสู้เนาะ
เออคือสู้กับงานมาแล้วก็ต้องสู้กับสุขภาพตัวเองด้วย
ใช่สู้กับความง่วงด้วยสู้กับความงงความอะไรด้วย
อย่างนี้มันพอยาที่ทานเข้าไปมันทำให้เราแบบรู้สึก
ทุกอย่าง
โอ้เอฟเฟกต์เยอะค่ะ
เออ
เอฟเฟกต์เยอะ นอนไม่หลับหัวใจสั่นแล้วก็
อืม
เออเหมือนมีกรดในกระเพาะเยอะมากอะไรเงี้ยตอนที่หนูอยู่โรงพยาบาลอ่ะมันต้อง ฉีดยาลดกรดทุกๆ4 ชั่วโมงเลยใช
อืม่
ก็
แล้วอย่างนี้คือเอาจริงๆคือคิวงานมันพอเห็นสุขภาพขนาดนี้คิวงานเราลดลงเลยไหมบอกพี่ขอพักเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ได้ไหม
<laughs> น้องขำ
โอเค
ก็มีเวลาให้พักผ่อนนิดหน่อยค่ะ
เออ
ใช่ช่วงนี้ก็อยากทำงานค่ะอยากทำงานอยากทำงานอยู่
แสดงว่าคิวมันจริงๆคือมันวางไว้แล้วแหละ
จริงๆมันถูกวางไว้แล้วคือคิวที่หนูได้ผ่าตัดเนี่ยคือคิวที่หนังเขาคืนมาใช่เพราะว่ายัง
อืม
match กับคิวกับพี่โอไม่ได้
อืม
ก็เลยได้เลิกไปผ่าตัดแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ต้องตาม schedule ที่วางไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เออ พอมีภาพยนตร์ปุ๊บเดี๋ยวซีรีส์ของเราก็จะต้องโดนถ่ายโปรโมทอีก
ใช
มัน่จะได้พักจริงๆจังๆไหมลูก
เบคว่าไงคะ
อืม
ไม่ให้พัก
ไม่น่า
เออ
แต่ก็ มันก็ถูกวางมาแล้วแหละเพราะว่าต้องพอถ่ายเสร็จก็ต้อง
อืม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 
PR แล้วก็อาจจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามา แต่ก็ยินดีรับนะคะ
อย่างเบคกี้พอเห็นพี่ฟรีนนี่ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหมอ่ะ
จะทำ
อะไรนะคะ
พอเห็นพี่ฟรีนอย่างเงี้ยแล้วต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหม
อืมใช่
จริงๆต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าเบคก็สุขภาพไม่ได้ดี 100% เลยก็
เออ อืมอืมอืม
ใช่เราทำงานกันเวอร์เกินคุณแม่
ใช่ ผัดกันป่วยมากๆก็รู้สึกว่าถ้ามีเวลาอยากได้พักผ่อนได้ออกกำลังกายได้
อืม เออ
build stamina ที่มันแข็งแรงถ้า
อืม
อืม
สมมติว่า อัน เข้ามา flu หรือไข้หวัดหรืออะไรก็ตามอ่ะมันจะได้สู้ไหว
อืม เออเพราะตอนนี้คือไข้หวัดใหญ่เนาะ
ก็ต้องระวังใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันก็ระบาดด้วยเออ
แสดงว่าทั้งคู่ก็อยากมีเวลาที่จะพักผ่อนแบบจริงจังถูกไหม
พักผ่อน
มีคุยกันทุกวันอ่ะแบบว่าอยากไปเที่ยวอ่ะอยากไปโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
อืมไม่เป็นไรทำงานไปก่อน
อืม
เออเนาะช่วงที่แบบทำงานก็ทำไป
อืม
ใช
ก่อน
มันมีช่วง่ว่างไหมอะแบบหลายๆวันอะไรเงี้ยให้เราพักผ่อนหรือแบบงานมันติดกันทุกวัน
ส่วนใหญ่ก็มีงานทุกวัน
มีงานทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่บางทีไม่ได้ลงตารางงานก็มีค่ะ
อืมอืม
งานรับงานอะไรใช่
งานรับที่แบบทุกคนก็จะเห็นทีหลัง
ใช
อ่ย่างช่วงตอนนี้คือแบบบินต่างประเทศบ่อยมันหลังจากนี้มันยังมีบินเยอะอีกไหม
ที่ไม่ค่อยได้บิน
ไม่ค่อยได้บิน
อ่า
เดี๋ยวจะบินหลังหลัง
มันเหมือน มันจะเป็นช่วงๆเนาะมันจะแบบว่าตอนนั้นบินต่างประเทศบ่อยแล้วก็เสร็จปุ๊บเข้ากองละครบ่อยแล้วตอนนี้ก็กลับมา
อืม อืม
PR
โอ
ใช่
้
มันจะหนักไม่เหมือนกัน
เออ ดูแบบตามอ่ะอย่างทางเบคเองเราก็แบบเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่แบบประกบคู่เล่นเป็นคุณลูกฝั่งนางเอกหลายๆคนตลอด
เออประกบแบบ
เลยเออตัวปังทั้งนั้น
ทุกคนชอบบอกว่าหน้าตาเหมือนกัน
เออ <laughs> ผู้ชมพี่แอนคนนี้เขาพี่แอนนะเออ
ใช่ ใช่ใช่อาจจะเป็นความลูกครึ่งด้วยนะใช่
อ่า
เราคิดอย่างนั้นไหมแบบว่าเหมือนกับลูก
ก็พอมาดูรูปก็อ้าวก็เหมือนอยู่นะ
<laughs>
หนูโตขึ้นหนูต้องสวยแบบนี้แน่เลย
อ่า
ใช่ก็รู้สึกว่าพี่เขาเก่งมากๆแบบว่ากับพี่แอนหนูเริ่มบทภาษาอังกฤษด้วยส่วนใหญ่ก็ผลัดกันช่วยกันถ้าเจอภาษาไทยพี่แอนก็ช่วยหนู
อืม อืม เออ
ถ้าเจอภาษาอังกฤษหนูก็ช่วยพี่แอนใช่ค่ะสนุกค่ะ
อืมอืม เออ อย่างเรื่องนี้จริงๆสองคนได้สูบวิชาจากพี่ๆเบอร์ใหญ่ๆมาแบบ เพิ่มทักษะตัวเองยังบ้างเออ
จริงๆเหมือนหนูรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนส่งดีมากในการเล่นเล่นด้วยกันในแต่ละครั้งรู้สึกว่าเราแค่เปิดเออเอ้ยอะไรกันอ่ะ
เออ
เหมือนเปิดรับว่าเออพี่เขาส่งมาแบบไหนเราก็ take action มาแบบนั้นแล้วรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนเก่งมากแล้วก็เล่นตาม feel ที่รู้สึกนะตอนนั้นแล้วมันแบบอินมากค่ะ
พูดถึงความปังนิดนึงอย่างซีรีส์ที่แบบวันบวงสรวงก็คือ
อ่าใช่
ครับ
แบบว่าโหขึ้นเทรนด์
เออทุกคนก็พอมากกับซีรีส์นี้นะ
ทวิต
ได้
หนูแอบเห็นแบบ EP 1เล็กๆแล้ว
อ่า ปอยปอย
ไม่รู้ได้ไง
ปอย
ไปอัดเสียงไงไป
อ่า
ADR
ไป voice over มา
แต่น่ารักไหม
อืม
น่ารักมาก
โอ้ย ยังไง
คือ โอ้โหมันน่ารักมันเอามันคันมันอยากพูดอ่ะ
ไม่ไงมันแก้มหรือมันหน้าผากหรือมันจมูก
อุ้ย
มันก็
คอคอ
มันก็
อ่ะแล้ว
เดี๋ยวนะ
ลอง spoil EP 1
เด็กๆอยู่เด็กๆอยู่
เออ spoil EP หนึ่งแบบไม่พูด
EP 1
spoil แบบ EP หนึ่งแบบไม่พูด
ทำท่า
ไม่มัน
EP 1
EP 1อ่ะมันคือการเล่าว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหนอยู่
อ่า
อ่ะ
คุณแม่อะไร
ว่าแต่อย่างวันนั้นก็คือที่เวิร์กพอยต์ก็คือแตกเขามากันรอเนี่ยตี 5บางคนก็แบบมาจากต่างประเทศใดๆเป็นไงความรู้สึกวันนั้น
น่ารักเกิน
ดีใจเนาะรู้สึกใช่รู้สึกโชคดีมากๆที่มีทุกคนคอยแบบคอยหนุนหลังคอย
แบบ
support คอยอยู่ข้างๆตลอดเลยรู้สึก
แล้วอย่างวันเนี้ย
วันนี้ก็คนเยอะมาก
เออ
เดินมาแล้วสิ่งแรกที่หนูพูดเลยคนโคตรเยอะอย่างเงี้ย
คนเยอะมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
ได้ได้ได้
ใช่ไหมโอ้
เออ
แล้วคืออ่านปากหนูได้เลย
เออคนเยอะมากจริงๆก็อยากบอกทุกคนว่า ก็ยินดีกับทุกๆการเติบโตของเราแล้วก็อยา
ใช่
กให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตไปด้วยกันในทุกๆ part การเติบโตเลยค่ะไม่ว่าจะงานอะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
ดีใจดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ได้อยากเติบโตเนาะ
ใช่แล้วก็ฝากยูเอ็นด้วยนะคะ2324วันที่4อะไรกรกฎาจ้า
กรกฎาคม
สิงหาคม
4กรกฎาจ้า
สิงหาคม
อีกไม่กี่วันแล้ว เออ
กรกฎาคมค่ะ
เออ
เออขอโทษฟรีนฟี่ง่วง
อ่ะเดี๋ยว
เอออีกนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวจะมีขายบัตรกาล่าด้วยของสินค้า
อ่า
อ๋อค่ะ
อ่ะอันนี้
วัน
เป็นยังไงคะ
ก็วันที่ 28ใช่ก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันเหมือนกันเพราะว่าวันนั้นจะได้ดู
ใกล้จะเปิดขายบัตรแล้ว
EP แรกก่อนใครเลยจะบอกว่าน่ารักมากจริงๆอยากให้ทุกคนมาดู EP แรกด้วยกันแล้วก็จะมีโชว์พิเศษน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ
อ่า
จากพวกเรา
28กรกฎาคมค่ะ
เออ
เออ
ขายบัตรแล้ว 13ค่ะ
ขายบัตร13แล้วก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปบินเนาะ
โอเค
เรียนไปฟินเนาะโอเค
ได้รู้เรื่องเก่งมาก
ขอบคุณครับ